เพื่อความมั่นคงและปลอดภัย รัฐบาลห่วงใยปวงประชา
เมื่อสมัยเราแตกแยกทางความคิด ปีพุทธศักราช 2505 การแทรกซึมของฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้เพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ รัฐบาลในขณะนั้นได้พิจารณาเห็นว่าประชาชนถูกปลุกระดมและโฆษณาชวนเชื่อจากลัทธิฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลอย่างหนัก รัฐบาลจึงได้ก่อตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรปกลางขึ้น เพื่อทำการส่งกระจายเสียง ปฏิบัติการด้านจิตวิทยา และต่อต้านการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 กรปกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 ตามมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในพื้นที่เขตป่าสงวนสวนสักกิ่วทับยั้ง มีพื้นที่ประมาณ 301 ไร่ ตั้งอยู่ ณ บ้านปงอ้อ ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ออกอากาศส่งกระจายเสียงครั้งแรก เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 โดยพณท่านจอมพลถนอม กิตติขจร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เป็นประธานในพิธีเปิด กระจายเสียงในระบบ AM ความถี่ 1,395 กิโลเฮิรตซ์ และเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2520 พลเอกเจริญ พงษ์พานิช ประธานคณะกรรมการเสนาธิการกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะฝ่ายอำนวยการ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วย ซึ่งขณะนั้นพันเอกอุทัย กลับพนานนท์ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 ได้ให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน ต่อประธานคณะกรรมการเสนาธิการกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ได้ทราบถึงผลการปฏิบัติการจิตวิทยาต่อชุมชนในพื้นที่ ทำให้ประชาชนสนใจและเข้าใจในเจตนาของรัฐบาลเป็นอย่างดี จึงได้ตกลงอนุมัติหลักการด้วยวาจา ให้เพิ่มการส่งกระจายเสียงทางระบบ FM ขึ้นอีกหนึ่งความถี่ และได้รับเครื่องส่ง FM ความถี่ 99.5 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 5 กิโลวัตต์ ทดลองออกอากาศเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 ต่อมาได้เปลี่ยนความถี่เป็น 100.25 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 5 กิโลวัตต์ ออกอากาศส่งกระจายเสียงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2523 เป็นต้นมา เนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีชาวไทยภูเขาและชนกลุ่มน้อย ให้ความสนใจรับฟังรายการจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 จึงได้ดำเนินการขออนุมัติเพิ่มการจัดรายการภาษาชาวไทยภูเขาและชนกลุ่มน้อย 9 ภาษา ด้วยความถี่ 1,179 กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ เริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน 2529 เป็นต้นมา เรียกว่าระบบ AM ภาคพิเศษ จัดทำรายการเป็นภาษาชาวไทยภูเขาและชนกลุ่มน้อย 9 ภาษาได้แก่ 1. ภาษาม้ง 2. ภาษาลาหู่ 3. ภาษาปวากยอ 4. ภาษาอาข่า 5. ภาษาลีซู 6. ภาษาอิวเมียน 7. ภาษาไทยใหญ่ 8. ภาษาลัว และ 9 ภาษาจีน เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน กระทรวงกลาโหม จึงได้เปลี่ยนชื่อกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการทหารสูงสุด ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2540 และเป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 เป็นต้นมา จึงเป็นผลให้สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ภารกิจและการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 มีภารกิจสำคัญคือ เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ ระหว่างภาครัฐและประชาชน โดยเน้นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข่าวสาร ภาคภาษาชนเผ่า 7 ภาษา ภาษาพื้นเมืองล้านนา และภาษาไทย ผ่าน 2 ระบบ 3 ความถี่คือ ระบบ FM ความถี่ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ระบบ AM ภาคปกติความถี่ 1,395 กิโลเฮิรตซ์ และระบบ AM ภาคพิเศษความถี่ 1,179 กิโลเฮิรตซ์ เพื่อให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่พื้นที่ห่างไกลได้รับรู้ข่าวสารอย่างทั่วถึง โดยงานของสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 แบ่งออกเป็น 3 ด้านคือ งานด้านการออกอากาศ ด้านสื่อออนไลน์ ด้านการพัฒนาเครือข่ายนักพัฒนา งานด้านออกอากาศ มีการผลิตข่าวสาร สารคดี บทความและสปอตวิทยุ เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ในหน่วย และสนับสนุนหน่วยอื่นเมื่อได้รับการร้องขอ ด้านสื่อออนไลน์ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกองบัญชาการกองทัพไทย ที่จะพัฒนาหน่วยให้เป็นหน่วยแห่ง Digital Headquarter และ Smart Headquarter และเนื่องจากต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ในการควบคุมกำลังเครื่องส่งทำให้ปัจจุบันนี้พื้นที่เป้าหมายไม่สามารถรับฟังได้ทำให้พื้นที่การรับฟังลดลงเป็นอย่างมาก และหน่วยได้เพิ่มช่องทางการออกอากาศเป็นหลายช่องทางดังนี้ 1. Facebook Fanpage วส914 นทพเชียงราย ได้รับผลการตอบรับที่ดี โดยปัจจุบันมีผู้ติดตามเพจวส914 นทพเชียงรายจำนวน 42,133 คน มีผู้ติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศ 2. แอปพลิเคชัน AFDC Radio วส 3. วิทยุออนไลน์ RBS 914.rtab.mi.th 4. YouTube 914 Radio ด้านการพัฒนาเครือข่ายนักพัฒนา ด้วยมีจำนวนผู้ติดตามรายการต่างๆ ของวิทยุ 914 ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงตามแนวชายแดน ซึ่งเคยรับฟังวิทยุ 914 มาตั้งแต่เด็ก ทำให้ผูกพันกับนักจัดรายการที่เป็นชนเผ่าเดียวกันอย่างแน่นแฟ้น วิทยุ 914 จึงอาศัยจุดแข็งดังกล่าวนำมาพัฒนาจากกลุ่มผู้ฟัง เป็นเครือข่ายนักพัฒนา ปัจจุบันมีกลุ่มผู้ฟังส่งข่าวสารมายังวิทยุ 914 อย่างต่อเนื่อง สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 จึงขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการนำเสนอข่าวสารที่เป็นจริง เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่กลุ่มผู้ฟัง วิทยุ 914 ฟังได้ทั่วทิศเป็นมิตรกับประชา จงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลา และทุกโอกาส